รายงานการหีบอ้อยและการผลิตน้ำตาลปี หกสี่ทับหกห้า ช่วงวันที่ เจ็ด และวันที่ แปด ปริมาณอ้อยทั่วประเทศรวมประมาณ แปดสิบ ล้านตัน อัตราหีบอ้อยต่อวันลดลงเหลือ หกแสน ตัน สาเหตุหลักเกิดจากมีฝนตกและพายุในหลายพื้นที่นะคะ ส่งผลตรงต่อพี่น้องชาวไร่อ้อย ไม่สามารถใช้รถตัดอ้อยและรถบรรทุกอ้อยลงไปในไร่ได้ค่ะ โรงงานน้ำตาลทั้ง สี่สิบเอ็ด แห่งยังไม่กำหนดวันปิดหีบนะคะ เนื่องจากอ้อยในพื้นที่ยังคงมีมากนะคะ และหลากหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกสะสมต่อเนื่อง สาม ครั้งค่ะ ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคมนะคะ ดินมีความชื้นสูง ลงตัดอ้อยไม่ได้ อีกอย่างน้อย เจ็ด วันค่ะ และยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดฝนตกอีกครั้งในช่วงกลางเดือนมีนาคมนะคะ สืบเนื่องจากปัญหาฝนตกและการปรับขึ้นราคาน้ำมัน ทำให้ต้นทุนการเก็บเกี่ยวในเดือนมีนาคมเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ หลายพื้นที่ดินมีความชื้นสูง เคยวางแผนใช้รถตัดอ้อยสด จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นแรงงานตัดอ้อยไฟไหม้แทนนะคะ รถบรรทุกต้องจอดรอขึ้นอ้อยบนถนน ต้องเสียค่าคีบ และค่าทอยอ้อยออกจากไร่ด้วยค่ะ มาดูผลผลิตอ้อยและน้ำตาลในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ โรงงานน้ำตาลเปิดหีบอ้อย ห้าสิบเอ็ด แห่งค่ะ โรงงานน้ำตาลปิดหีบแล้ว หก แห่งนะคะ อ้อยเข้าหีบประจำวัน หกแสนหกหมื่นแปดร้อยสามสิบสาม ตันนะคะ อ้อยเข้าหีบสะสม แปดสิบล้านแปดแสนหกหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบแปด ตันค่ะ ความหวานเฉลี่ย สิบสองจุดหกหก ซี ซี เอส ค่ะ สัดส่วนอ้อยสด เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลผลิตต่อตันอ้อย หนึ่งร้อยแปดจุดแปดเอ็ด กิโลกรัมน้ำตาลนะคะ ผลผลิตต่อตันอ้อยที่ สิบ ซี ซี เอส อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดเก้าแปด กิโลกรัมน้ำตาลค่ะ แอดมินก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.